พ่อใครก็จ้างทำพ่อขนาดนี้
พี่เขาให้มา
ใครให้มา
ไม่รู้เขาให้มา
พ่อครับ
อืม
พ่อช่วยหนูด้วย
มึงไปเรียกเขาพ่อเหรอ
ก็ลูกเขา
เป็นลูกเขาไง
ลูกเขา
เป็นลูกชาย
ลูกนี่
ใจเย็น
อยู่ด้วยพ่อหนูหนีผู้หญิงคนนี้มาอะไร
บอกให้ทำอะไรนี่สั่งได้เลยนะเนี่ย รู้ป่ะ
ทำไม
เรียกก็มาหา
ทำไมพ่อ
พุทราเชื่อม
พุทราเชื่อม เขาชอบเขารักกัน
ชอบชอบ
เออเขา
ลูกลูกลูก
พ่อเล่นฮา
ดีแล้ววันนี้ได้รางวัลเยอะเลย
ได้
อืม คืนเงินกูบ้างแล้วกัน นะลูกนะ
ค่าอะไร ค่าอะไร
ลูกพ่อ
ค่าอะไร
อ้าวก็ที่ยืมไปนะบอกว่าอะไรล่ะเมื่อคืนบอกว่าอะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ใช้
พรุ่งนี้ใช้ไง
ก็จะเงียบอีก
แล้วมาทวงอะไรวันนี้ เมื่อวานไงเมื่อวานบอกว่าเออเดี๋ยววันนี้ใช้เข้าใจใช่ไหม
อืม
เออก็ใช่ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ใช้
ก็ แล้วเงียบทำไมอ่ะ
อ้าวแล้วมาทวงอะไรวันนี้เรา พูดไปเมื่อวานว่าวันนี้ใช้
อืม
อ้าวก็ไปเอาของพรุ่งนี้สิ
อะไร
งงมะเนี่ย
งง
โอ้โห ทวงกูจังเลยที่หลังกูไม่ยืมแม่งแล้ว
ยืมยังไงให้มันทวงวะ
ยืมยังไง
หนีผู้หญิงคนนี้มาพ่อ
หนีมาเหรอเอาหนีเขาไปได้ยังไงอ่ะ
หนูไปตามหาพระเถอะ
ใช่ใช่เขาไล่ปั้มมา
เขาไล่ปั้มมาเขาไล่ปั้ม
ไล่ป้ามา
ใช่
นี่ดูที่นั่นหนีผู้หญิงมา
ไล่ปั้มเหรอ
เออ
แล้วมึงหนีเขา
กูไม่ชอบ
ผู้หญิงเนี่ย เขาไล่ปั้มเขาเสนอมาทำไมมึงไม่สนอง
กูไม่ชอบไง
มึงนี่เป็นกูน่าจะปาดให้เอี่ยมใช่
ไปแล้วกูจัดการเลย
เจอกูอย่างเงี้ย
ไป คุยกับเขา ก็อาจจะมีธุระ
เป็นไงบ้าง
หน้าแทบทิ่ม
อ่ะเป็นอะไรอ่ะ
นะ
เป็นอะไร
ตัณหากลับ ตัณหากลับ
เดี๋ยวเข้าไปคุยกันสวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
คุณผู้หญิงมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
ค่ะก็มีค่ะก็มีนิดหน่อยค่ะ
นี่มึงไม่ต้องมาทำแอปเสียงเลยอีลกหมา ทำเสียงให้เหมือนที่มึงด่ากูอ่ะ
ขมิบปากอีควายดอง
ขมิบมันใช้กับปากเหรอพี่
เขาขมิบยังไง
เออ ถ้าหากว่าคุณผู้หญิงมีธุระเนี่ยผมรบกวนคุณผู้หญิงหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ เพราะว่าจะได้
มาสิลุกมาลุกมาแค่นี้มึงก็ลุกมาแค่นั้นแหละ
มึงมา มึงก็มาดิมาดิ
โอ๊ยเก่งจริงอีตุ๊ด
มึงด่า มึงอย่ามามึงอย่ามาเดี๋ยวก่อน
ไม่กลัวมึงหรอก
มึงก็มาดิ
ทำไม
แหมทำไมพูดแล้วอยากถีบหน้า มานี่สิมา แม่งได้เตะฝากเพื่อนดีไหม
ผมรบกวนคุณผู้หญิง
เบลอย่าเล่นกับพี่อย่างเงี้ยพี่มีพ่อแก่
หันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับคุณ
เฮ้ยตับมึง
กูมาจับอีกแล้ว เฮ้ย ชอบมาแบบจับเราเห็นเราเป็นคนสวยแล้วก็จับเราเนี่ยไง ผู้ชายก็เป็นอย่างเงี้ย แต่ว่า เดี๋ยวเราแอบดูใต้นี่ก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าเราหันไปแล้วเขาหัน เขาวิ่งหนีเราอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้หรอกคนนี้พระเอกแน่เลยเสียงพ่อเพราะ มือคืออย่างนิ่ม โอ้โห
ทำอะไรอ่ะ
ตดใครไม่รู้กูเหยียบแตกไปแล้ว
โว้ยอีหน่าสเก็ตตด
อีนุ่นมึงด่ากูซะติดกางเกงในเลยนะ
ไปไปไป คัน โอ้ โหจริงๆนะเนี่ย หล่อมากหล่อชะมัดหล่อจริงหล่อมากเลยครับ
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับน้องสาวหนูเนี่ย
มีน้องสาวด้วย ว้าย
ใช่
แล้วน้องสาวชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อว่า ถ้วยฟู
ถ้วยฟู
ใช่
สาว
ถูกนะ
อะไร ไม่ต้องเขาไม่ได้เรียกมึง
อะไรอ่ะ
เขาไม่ได้คุยฮะ
มึงคุยกับใคร
น้องชายครับ
มีน้องเหมือนเขาอีก
ครับ
น้องชื่ออะไร
ถ้วยโฟม เอามาใส่ถ้วยฟูฮะ
ทิ้งกันเลยใช้แล้วก็ทิ้งไปเลยเนาะ
ไม่ต้องเก็บ
นี่ผู้ชายคนนี้เขาไม่คันดิไม่เหมือนในสองตัวหมานั่น ผู้ชายคนนี้เขาคือเนื้อคู่ของหนู เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเมื่อกี้นะน้องก้มลงไปใต้นี่แล้วเขาก็หยอกน้องด้วยนะ เขา พอน้องก้มลงไป ป๊าบ เขาแหลบลิ้นหลอกน้องมานะเนี่ย
แน่ๆไหนบอกไม่ชอบไปยืนกุ้มกิ่มไปแยกลิ้นหยอกเขาอ่ะ
อะไรรอเขาหันหน้ามาคุย
ไปแลบลิ้นหลอกเขาอ่ะ
เปล่าไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำ
รอเขาหันหน้ามาคุยอยู่เนี่ย
ไม่ได้แลบ
อืม
ไม่ได้แลบ
แล้วใครแลบ ไม่เป็นไร แหบ
หิวนะอยากกินถ้วยฟู
อะไรนะ
มึงเป็นอะไรในอีดง
คำเมื่อกี้ หลานพี่อะ
แต่งตัว
เอา
เร็วๆเขาหลานกูแต่งตัวเตรียมจะลาแล้ว
เอาอะไรเดี๋ยวเราจะหันหน้าไปแต่ว่าเธอห้ามวิ่งหนีเรา ดีไหม
ครับ ได้ครับผมจะหนีทำไมล่ะ
เราสวยนะนี่ วัน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
เอา
กูไม่อยู่หรอก
นี่ อ่ะไปเลยนะเพราะว่ากูเกลียดหน้ามึงอยู่แล้วนะเป็นทุนนะไปกูเกลียดหน้ามึง
เออ
ไอ้โม่
กูไม่อยู่อยู่แล้วกูก็ไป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 
ไป
อีลกหมา
ลก
อีหน้าปลาดุก
หน้าประดุกก็มา
มึงคิดว่ารูปร่างมึงสวยให้อีข้อศอกหมา
โอ้โหข้อศอกหมา เจ็บหัวด้วยละทีนี้
กินตัวก็เหมือนพวกสบู่บูดมึงอะ
โอ้ เจ็บปวดหัวใจ โอ้โห
นี่อีฟันเล็บตีน อีคิ้วสเปิร์ม
ทะลึ่งมึงทะลึ่งกันอะ
ไม่ได้เรื่อง
โอ้ย เขาเรียกว่าอะไร
อะไร
ไอเดนมาร์ก
อะไรนะ
ไอเดนมาร์ก
ไอเดนมาร์ก เออรู้แล้ว รู้ อะไรเดนมงเดนมาร์กกูไม่ใช่คนต่างประเทศด้วย เดนมาร์ก อะไรอ่ะ
ไอ กูจะด่ามึงว่ายังไงดีไม่รู้กูขอเวลานึกแป๊บ
ว่าอะไร
หัวหน้า
ว่าอะไรว่าอะไร
ไอเหี่ยวขึ้นจืด เนี่ยกูฟังผิดละ กูแปลงสารละ หัวหน้า เพียวขึ้นจืด ไอ เพียวขึ้นจืด เขารู้
เพียวขึ้นจืดอะไรอีก
เดี๋ยวกูขอคิดแป๊บ
ผื่นขึ้นแล้วผื่นขึ้นแล้วเดินเดินเดิน มีอะไรว่ามามีอะไรว่ามาอะไร ลืมลืมอีโง่ อีโง่
ไอ
เจ๊กเลี้ยว ไอ้เจ๊กเลี้ยว
เอาไปคุยเขา
ไอ้เจ๊กเลี้ยว ไอ้เฮกหลำ มีอะไรพูดมาเลยมีอะไรพูดมาเลย
อะไร ไปคุย
อะไร
แหมคุยแหม
มึงก็คิดไปเอง
คิดไปเองเลยนี่ยืนกันที่นี่ ไอ้ ชาติที่แล้วต้องเป็นพายแน่หัวหน้าเนี่ย
พายชุมพลเหรอ
พายกระซิบอะ ให้มันมาด่าผมอะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยรอเขาหันหน้า
เออ
เออกูไปแล้ว
ไปเพราะมึงอะอคติ
เออกูก็ไม่อยู่หรอกอีหาดเท่าถี
ไอ้เจ็ดเมียวไอ้เจ็ดเมียวไอ้ เจ็ดเมีย โอ้ย
ไอ้โคงเท่าไอ
โค
ไอ้โคงเท่าไอ
อะไร
อะไร
นี่ผมยืนอยู่นู่นผมยังได้ยิน ไอ้นี่ยืนอยู่นี่ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
ทำไมอ่ะ
แสดงว่าหีลัง
ฮะ อุ้ย
ทะลึ่งทะลึ่งออกไลฟ์สดพี่ตัก
ผมไม่ได้ทะลึ่งครับ
ป้าด่ามันเลย
ผมไม่ได้ทะลึ่งหีลังรู้ว่าอะไร คนจีนเอาหีลังหูตึง
เอ้า
คนจีนหีลังหูตึง
แล้วดูหูไม่ตึงอ่ะ
อ่ะหีไม่ได้ลังอ่ะ หีไม่ได้ลังหูไม่ตึง เนี่ยมึงหรอกแม่น้ำหนึ่งได้ยินป่ะ ไม่ได้ลัง ไม่ตึงไม่ตึง
มึงนี่ได้ทะลึ่งไป
กูไปแล้วนะ
ไป
เดี๋ยวกูยืนอยู่นี่ว่ะเผื่อคนนั้นเขากระซิบอะไรมึงอีก
กูยืนใกล้ๆกูยังไม่ได้ยินเลยนี่
ไปนะ
โห สาม
เอา
เอาละ